การเลี้ยงแหนรอบที่สามของผมนะครับหลังจากที่ไม่เคยเลี้ยงแหนได้เลยนะฮะเลยสอบถามเพื่อนๆในคอมเมนต์ดูนะฮะว่าเป็นยังไงใส่อะไรบ้างครับผมก็เลยจัดตามเต็มระบบเลยครับอันนี้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮะเห็นว่าออกซิเจนเป็นในบ่อปลาเหลืออยู่อันนึงครับก็โยนโยนใส่ไว้ครับแหนที่ผมเอามาปล่อยไว้ครับนิดเดียวเองนะครับผมดูฮะบ่อประมาณนี้เลยนะครับนิดเดียวนะฮะก็เพื่อนๆในคอมเมนต์บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยสิบห้า
ก็ แล้วก็เห็น แล้ว
สิบห้าลงไปครับผมก็จัดครับผมสิบห้า สิบห้าใส่ไปหนึ่งกำมือฮะแล้วก็มีบางคอมเมนต์ให้บอกให้ว่าใส่ขี้วัวลงไปด้วยแต่ผมหาขี้วัวไม่ได้ครับผมก็เลยจัดขี้ควายมาแทนแล้วกันนะครับพอดีป้าข้างบ้านเขาเลี้ยงควายอยู่ครับไปขอเข้ามาขี้ควายแห้งนะครับปล่อยทิ้งไว้ผ่านไปหกวันครับสิ่งที่ได้มาได้เรียบร้อยแล้วครับผมแหนของเรานะครับหลายๆคนบอกมันจะยากอะไรแค่เลี้ยงแหนนะครับแต่ผมมาทำมาสามรอบแล้วมันไม่ได้นะครับรอบนี้ได้แล้วสังเกตแหนนะครับมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็มีสีเขียวชัดเจนมากขึ้นนะครับน้ำที่เราใช้ก็คือน้ำประปาทั่วๆไปเลยนะครับแต่ในเรื่องของดินผมไม่ได้เอาดินมาใส่นะครับอย่างที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีดินนะครับแถวบ้านมีแต่หินนะฮะก็เลยทดลองทำแบบว่าเป็นบ่อปูนง่ายๆครับแบบเผื่อใครหาดินอย่างผมไม่ได้บ้างแล้วอยากจะลองเลี้ยงแหนดูบ้างก็น่าจะคลิปนี้น่าจะได้คำตอบนะเพราะว่าผมเองก็เลี้ยงมาสามรอบแล้วมันก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับเพราะว่าผมเอาแค่แหนมาแช่น้ำไว้เฉยๆนะครับเหมือนมันอาจจะไม่มีอาหารไม่มีแร่ธาตุในน้ำหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบครับอันนี้บ่อที่ผมทดลองอย่างหนึ่งนะครับก็คือใส่แค่
ผม สัง ผม เพราะ
อี เอ็ม ลงไปนะครับน้ำออกเขียวเหมือนกันแต่แหนนะครับผอมครับผมแล้วก็เล็กนะฮะออกสีเหลืองๆหน่อยไม่ค่อยขยายพันธุ์ครับผมมีบางอันสีน้ำตาลก็อาจจะตุยไปแล้วนะครับน่าจะเป็นเพราะอาหารในน้ำไม่มีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะแต่น้ำนี่เขียวขุ่นมันก็น่าจะโตดีครับแต่มันไม่โตเลยครับอันนี้เป็นบ่อที่ผมใช้น้ำประปาอย่างเดียวล้วนๆเลยครับไม่ใส่อะไรเลยนะที่ได้มาก็แบบนี้ฮะไม่มีการขยายพันธุ์นะครับผมก็อยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้นเลยนะครับก็ประมาณผมทดลองไว้สามแบบนะครับสามแบบก็คือมีบ่อปูนแล้วก็ใส่อะไรที่ผมไปเมื่อกี้แล้วก็มีบ่อวงสองวงครับตัดมาที่ในบ่อเลี้ยงธรรมชาติบ้างนะครับมาเลี้ยงไว้ไม่เยอะนะครับหายไปหมดแล้วครับปลาน่าจะดูดออกจากข้างๆตาข่ายนะครับก็มองไปมองมาเหลืออยู่ประมาณสักดอกหนึ่งฮะเนี่ยฮะตรงตรงที่อยู่ในในตะกร้าครับผมคือปลาเอามากินไม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะแพร่พันธุ์ไหมนะครับต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับผมที่ช่วยบอกวิธีการเลี้ยงแหนผมแบบง่ายๆนะฮะการที่เรามีเพื่อนในโลกโซเชียลมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับอะไรที่เราไม่รู้เราก็ได้ลองทำนะขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
นะ ก็